เหลาขึ้นห้างตอน กิ่นละมุน ร้านนี้ไม่รีวิวไม่ได้จริงๆ ร้านคาเฟ่สวยๆ เค้กและอาหารอร่อยจบในที่เดียว บรรยากาศร่มรื่นนะคะ ที่นี่อยู่ที่สมุทรสาครค่ะ ถ้าใครเบื่อความวุ่นวายในเมืองขับมาไม่ไกลมาดื่มด่ำกับบรรยากาศที่นี่ได้ มา enjoy กับเค้กและขนมอร่อยๆกันได้นะคะ อาหารที่นี่จะเป็นอาหารจานเดียวง่ายๆ รสชาติอร่อยจัดจ้าน เครื่องเทศเอยที่นี่เขาเครื่องถึงมากๆเลยค่ะ แค่อาหารก็อิ่มมากแล้วนะคะ แต่เราก็หยุดไม่ได้นะคะ ไปต่อกันที่เครื่องดื่ม ไม่ว่าจะเป็นชาหรือกาแฟที่นี่มีครบ เลือกกันตามใจชอบได้เลยนะคะก๊อฟขอเลือกเป็นเมนูโซดาค่ะ อร่อยชื่นใจมากๆนะคะบ๊วยโซดาเนาะ แล้วเราไปต่อกันที่ขนมจานแรกของเรานะคะ มันโถจิ้มสังขยาค่ะ เขาทำมันโถเองนะคะ ตัวแป้งนี่นุ่มมากๆเลย แล้วก็สังขยานี่ใช้ไข่แดงล้วนๆ ละมุนลิ้นมาก หอมใบเตย ดีงามมากๆจานนี้ และพวกโทสต์ก็มีค่ะ อร่อยไม่แพ้ร้านดังๆเลยนะคะ กรอบนอกนุ่มใน หวานหอมกับซอสคาราเมล น่ากินไหมคะ และปิดท้ายด้วยถ้วยนี้เลย พุดดิ้งมะพร้าวน้ำหอม ดีสุดๆ หอมละมุนมาก ห้ามพลาดเลยนะคะ ของอร่อยบรรยากาศดีๆ ต้อง kinlamoon โฮมเมดเบเกอรี่นะคะ มากันนะ